Good morning เพื่อนเพื่อนตื่นยังตื่นยังสู้สู้ไป วันหยุดอย่าหยุดสวยนะคะ ไปรีดออก ฟังพี่ดุษณีไปด้วย ฟังข่าวข่าวไปด้วย วิ่ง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  วันหยุด ว่าทานเยอะเมื่อวานนี้ทานแกงหน่อไม้ใส่เครื่องในทานเยอะพี่ต้องออกกำลังกายก่อน มีเหมาะ นะคะ ทุ่มน้ำหนัก ทาน ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกมันอึดอัดค่ะ ยืดขึ้นไป ยืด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  ยืดขึ้นไป เมื่อวานน้องป้าเขาบอกว่า ถ้ายกก้น จะรีดรีดหน้าท้องนะคะ ยืดอย่างขมแมวขมแมวยืดขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ยี่สิบยืดขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ยืดขึ้นไปแล้วก็ท่านี้เลยค่ะ อ๋อท่ายกก้นเหรอคะยกก้นงอนเหรอท่านี้ค่ะ อันนี้ท่ายกก้นนะคะ น้องพัดอัสกะ อันนี้ท่ายกยกก้นนะคะทำยี่สิบครั้ง หนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เช็คดูเห็นไหม ก็จะเป็นเห็นก้นงอนๆไหม <laughs> โชว์แล้ว เซ็กซี่ เปิดข้างในมันร้อนค่ะออกกำลังกายมันร้อนแต่ข้างนอกหนาวหนาวนะ วันนี้หิมะจะลงปล่อยปล่อยนะจ๊ะ ยกก่อน ยกก่อนยกก่อน โยกเข้าไปโยกเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป ทำอย่างละยี่สิบครั้งนะคะใครจำได้ท่าไหนใครอยากเอาส่วนไหน ใครอยากเอาเอวขอดหรือว่ายก ใครอยากได้หน้าท้อง ก็คลิกเข้ามาดูออกกำลังกายกับ Vivi นะคะ เต้นขาเดียวก็ได้ว่าสั่น ท่านี้ทุ่มน้ำหนักด้วยหมอน สองใบทุ่มน้ำ <laughs> ต้องกดอย่างนี้นะคะเพื่อสันหลัง อันนี้ถ้าสันหลังตรง กล้ามเนื้อเชิงกรานก็จะแข็งแรงนะคะ บิดเอี้ยวตัวไปเอี้ยวเข้าไปเลย มาเลยพี่ดุษณี หน่อไม้ไม่แกงก็ไปซุปบักมี่นั่งอยู่ตรง ซุปบักมี่หน่อยอันนี้เอวค่ะเอวคอร์ดอันนี้เอว เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าเอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า นะคะถ้า ทุ่มน้ำหนักลงหมอน พี่จะทุ่มน้ำหนักลงไปเลย ตื่นเช้าๆยกหมอน ป้า หมอนนี้กี่กิโลนั้น หมอนนี้สามกิโลสี่กิโล หมอนหมอนไปนั่งบนหัว Vivi เห็นไหม อันนี้ถ้าทุ่มน้ำหนัก ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักด้วยหมอน หมอนสามเหลี่ยมประดับประดาสวยไหมหมอนบ้าน Vivi Vivi หมอนราคาไม่แพงแต่ส่งมาเครื่องบินแพงแพง ปีหน้าก็ เอากลับไม่ได้แล้วค่ะปีหน้าก็ทิ้งหมดใครอยากได้อะไรก็มาขนเอา Vivi ขายบ้านแล้ว Vivi จะไปอยู่เถียงนาขอนแก่นแล้ว <laughs> ย้ายบ้านแล้ว อันนี้ยกขึ้นไหมนี่ ยกสองข้างก็ได้ขึ้นไป ทดสอบน้ำหนักของเรา ใครปวดขาใครทำงานร้านอาหารใครปวดขาก็ ท่านี้นะคะหมอนสองใบ ยกขึ้นไปเลยค่ะ อย่างนี้ก็ได้ อันนี้หมอนสำหรับออกกำลังกาย นะคะ ยกขึ้นไปเลย ท่านี้นะถีบจักรยานบนบกอันนี้หน้าท้องถีบไปเลยจักรยานบนบก จักรยานบนบกถีบไปเลยค่ะ ถีบไปเลยวีออกกำลังกาย ถีบไปเลย ร่างกายกล้ามเนื้อทุกส่วนต้องแข็งแรงนะคะ ใครที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่าลืม ยกบ่อยๆแขนนะคะยกเข้าไป ไม่ต้องเสียดายหรอกการยกแขนขา บริหารชีวิต ก็ต้องสุขภาพดีเราถึงจะไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะเพื่อน นะคะ ถ้าร่างกาย ไม่สุขภาพไม่ดีทานอะไรก็ไม่อร่อย สุขภาพดีเดี๋ยวจะไปเก็บผักมาลวกกับป่นปลาก็แซ่บกินแจ่วบองกับลวกผัก ก็แซ่บนะคะ ยกไปเลยแขนขา หนึ่งสองสาม ยกไปเพราะว่าใครอยากแขนเรียวจะใช่ไหมถ้าเราไม่ยกแขนขาบ่อยๆเราจะ ไม่อยากมีเหนียงเหนียงแขนเขาเรียกอะไร แขนเราจะต้องไม่ต้องหย่อนยานนะคะ ยกไปยกซ้ายยกขวา โยกไปเรื่อยๆใครอยากเอวดีก็โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา ความสุข ใครอยากสุขภาพดีเราต้อง ดูแลสุขภาพ ของเรานะคะ สลัดไปสลัดไป สลัดไปสลัดไปแขนขา ยกแขนยกขาอันนี้ยกก้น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  ก้นงอนไหม ยกมาเป็น ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆจนถึงแก่ปานนี้แล้วค่ะ ก็ยังออกอยู่ ออกตั้งแต่ยี่สิบปีตอนนี้ Vivi กี่ปีแล้วสันหกสิบเอ็ด อย่ามาเรียกฉันไม่แก่นะพะนะโอ้ยเอิญยังก็เอิญโลดเอิญย่ายก็ได้เช็คก้นเห็นไหม ก้นงอนไหมคะ ก้นงอน เช็คด้านข้างตรงไหนมันป่องออกมาตีเข้าไป ตีหน้าท้องตีหน้าท้อง ตีหน้าท้องตีหน้าท้อง หน้าท้องไม่เอาแต่ว่านมไม่ตีนะคะนมต้องตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้น เราใครอยากมี ร่างกายเป็นรูปตัวเอสมาออกกำลังกายในพี่ดุดโอ้ย ไปสู้บักมี่ให้กินนี่ ตัวเอสนะคะไปทำดู ป้าพี่ดุษณี ซุปบักมี่ให้กินแน่ มาทำดูนะคะเพื่อนๆไป วิ่ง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 ใครไปถีบจักรยานไหมไปถีบจักรยาน ไปกินหิมะหิมะจะลงอุ้ยหิมะลงปล่อยๆฝนตกผสมหิมะแต่ว่า หิมะบนภูเขาเยอะสู้ๆนะคะเพื่อนๆสู้ไปด้วยกัน สุขภาพดีมีชัย ไปกว่าครึ่ง สุขสุขภาพดีเราทำทุกอย่าง ลอตเตอรี่ชีวิตนะถ้าใครมีสุขภาพดีไปเลย